นูเวลบอกว่าปุกกี้ลงแล้วโอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะน้องเบิร์ดเจให้แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องสมองสุบอลครับผมที่เขามาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับผมเขามาเบิงนะครับผมบรรยากาศสดๆในตอนนี้ก็บ่าวเบิร์ดนครินทร์ครับผมพี่น้องบรรยากาศหน้างานตอนนี้พี่น้องเฮากำลังออกมาเด้อครับผมพ่อค้าแม่ขายก็มาหลายพี่น้องตอนนี้อีหลาก็ยังปืนอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวบักลาพ่อพี่น้องย่างรอบเบิงบรรยากาศหลังหานเด้อพี่น้องเด้อ หลังเวทีตอนนี้ก็ มีพื้นที่จำกัดได้นึงพี่น้องอยู่ในวัดอุ่นๆครับผม อยู่ในวัด อุ่นแห้งพี่น้องบ่ค่อยหนาวปานใดครับผมบรรยากาศดีมาก วันนี้อายขึ้นตอนไหนครับอายขึ้นก่อนพ่อจ๋านะครับผม สวัสดีจ้าลูกเปิดแชร์ให้แล้วนะขอบพระคุณนะครับผม สะอ่อนศาสตร์มาเด้อครับผมสวัสดีพี่บอลมด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม อันนี้ทางครัวพี่น้องพาพี่น้องยางรอเบิ่งทางครัวครับผม ทางครัวได้หยังกินน้อนี่นอ อันนี้ทางครัวเฮาพี่น้อง นี่พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นว่าอย่างนี้พี่น้อง อันนี้คืออะไรเนี่ยครับผม แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับผมมื้อนี้ครัวเฮาแกงไก่ใส่วุ้นเส้นพี่น้องมีข้าวเหนียวพร้อมครับผมมีเครื่องตำบักหุ่งมีหยังครับผมให้ลูกหลานเฮาได้กินในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแกงไก่ใส่เส้นนะครับผมวันนี้ ครัวนะครับผมเฮา ศาสตร์หลายคักแม่นครับผมสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมคนลงแล้วจะไม่ทำหา ครับผมเป็นกำลังใจให้ลูกหลานในเด้อพี่น้องเด้อเจอกันสิบสามนะคะเจอกันสิบสามนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณหลังหาดพี่น้อง บริเวณหลังเวทีนะครับผมสวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่แม่แม่ทุกคนเลยนะครับผมบรรยากาศหลังหาดเฮาตอนนี้พี่น้อง พระเอกนางเอกเฮากำลังทยอยเข้าหลังเวทีนะครับผมพื้นที่อาจจะมีจำกัดนิดนึงนะครับผมแต่ว่ากับว่าเป็นอุปสรรคพี่น้องครับผมการแสดงเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผมคืนนี้ปลอดฝนนะพี่น้องเด้อชมฟรีพร้อมนะครับผมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันนะครับพี่น้องครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของบริเวณเต็นท์ของคอตูมนะครับผมพี่บีทีมคอตูมเพิ่นกะจัดคนจัดยังไว้แล้วพี่น้อง รอแค่ช่วงเวลาแสดงแล้วก็น้องๆแดนเซอร์เราสามารถหยิบไปได้หยิบไปได้เลยไหมพี่น้อง นะครับผมอาอายหายยังครับอาการนี้ขึ้นตามระดับนะครับผมแต่ว่าขึ้นเดี่ยวแล้วนะครับผมรอในกลุ่มแล้วนะครับเจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องครับผมผู้ใดที่บ่ทันซื้อบัตรจองตั๋วเด้อกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมตอนนี้บาเบิร์ดปักหมุดให้แล้วนะครับผมขอบคุณน้องเบิร์ดนะขอบพระคุณนะครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วครับเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มเด้อ เจอกันเด้อจ้าเจอกันครับผมเจอกันอันนี้จะเป็นในส่วนของเต้นรวมของพี่พี่แดนเซอร์นะครับผมนี่พี่น้อง กำลังแต่งหน้าแต่งตากันนะครับผม อันนี้ก็แม่มาร์กนะครับผมแม่มาร์กแต่งหน้าก่อนเพื่อนแล้วอ๋อยังไม่แต่ง ยังไม่แต่ง แค่สวยเฉยๆอ๋อตื่นมาก็สวยเลย โอเค อ๋อโอเควันนี้จะวันนี้จะแต่งลุคไหน ให้น้อง
ลูกรัก ลุกสวยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
โอเค อันนี้คือคอนเซปต์ของทาง
คอนเซ็ปต์ของทางร้าน
โอเคคอนเซปต์ของทางร้านนะครับ
ลุกสวยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
โอเค
เล่นไหมล่ะ
เลิศแต่สวย
อยู่แล้ว
อยู่แล้วโอเค
แน่นอน
นี่พี่น้องแต่อย่างใดก็งามพี่น้องเบิ่งจากสร้างรถพี่น้องครับผม
ปากหวานเด้อแอดมิน
นี่ อันนี้พี่เด้วนะครับผม นางเอกสาวเสียงแจ๋วแด้วลีลานะครับผมลูกหลานพี่น้องอำเภอเมืองอุดรธานีครับผมเมืองทะเลบัวแดงเนาะพี่น้องเนาะสังเกตจากปากลูกพี่น้องแดงบ่แดงนะครับผมนี่ฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมฝากพี่น้องทางบ้านติดตามนะครับผม
ปากกระแดงนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ฝากน้องเดียวไว้ไว้ไว้ในในไหนก็ได้นะคะ อย่าไว้ในตู้เซฟ
<laughs> วันไหนๆก็ได้เหรอ
เออ อย่าไว้ในตู้เซฟอย่างเดียว
โอเคตามนั้นครับพี่น้องเจอกันกับพี่เดวนะครับผม นี่ อันนี้พี่น้ำอิงนะครับพี่น้ำอิงกำลังแต่งหน้าทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้ำอิง
ครับพี่น้ำอิงครับพี่น้องพี่น้ำอิงนะครับแต่งหน้านะครับ
น้ำอิงไซบันนี่
น้ำอิงลูกหลานพี่น้องมหาสารคามครับผมนี่ฝากพี่น้องติดตามกันแล้วกันครับผม พี่น้องสารคาม อันนี้พี่นโมครับผม พี่นโมนะครับผมจากเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ ได้ซื้อเฮาปีนี้บอกเลยว่าไม่แต่ไม่แต่ตัวแม่นะครับผมภาษากระเทยเขินว่าตัวมัมตัวแม่บอกพี่น้องเต้นแบบสับๆไปเลยนะครับผมนี่ตัวยังไงพี่นโมนะครับผม อ่า อันนี้พี่พุทโธครับผมพี่พุทโธพี่พุทโธลูกหลานพี่น้องจากเทือกเขาภูพานนะครับผม พี่น้องทางสกลนครนะครับผมฝากพี่น้องติดตาม
แตงบวกว่ามือไปตัวเนาะ
ฝากพี่น้องติดตามกันแล้วกันครับผม นี่พี่น้องบรรยากาศนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของเต็นท์รวมนะครับผมพี่ๆแดนเสือห้องกำลังแต่งหน้าแต่งตายุบน้องคือนี่ชมฟรีได้พี่น้องเด้อบุญกฐินนะครับผมงานเจ้าภาพพี่น้องบ้านแค่เหนือนะครับผมเอาเห็นแบบแบบเห็นแบบแย่สาตัวนี้ เอาทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
ครับผม
อะไรนี่ไหนเนี่ย
เพจวง
เจ็ดวงบอกสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อพี่น้องเด้อมือนี้นะคะอยู่บ้านแค้นเหนือ
นี่ ครับผม
ตำบลแค้นเหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัด มหาสารคามโอ้ขอนแก่นบ่จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องค่ะฝากมาพี่น้องก็ที่มูเจ้าสิวิหมองนาง
ขอนแก่น ขอนแก่นขอนแก่น ครับผม ยังก็บางสัน
แคบ
เอา บ่เป็นคนสิหลายติ
บอค่ะมันแคบ
โอ้ยงานฟรีพร้อม
คนเต็มนี่ก็ ลายยุดลายลายแบบแคบๆแบบแน่นๆอัดๆก็คือมือนี้ก็หยุดหนึ่งมือ
โอเคโอเค เฮาไปยังคือบ่ยกศาลาวัดออกไปไปทงก่อน
มันกลายว่าคือหนังการ์ตูนเนาะ
เอา
คันยกไปไว้ทงได้ บอกเลย
แซง
พื้นที่โล่ง
จ้า
ปิดมือหนึ่งหยุดมือหนึ่งหยุดทำการมือหนึ่งพี่น้อง
ครับ
วันนี้หมองตั้ง
ไม่หมองตัง
อืมนี่หมองตั้งว่าก็สิตั้งกับตั้งได้แต่ข้างนอกบ้านหรือกระแพงบ่อยากปีน
อืม
นายข้ามหัวเพิ่น
ครับพี่น้องพอกันเด้อ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ครับผมงานพี่
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งอย่าลืมค่ะ
ครับ
หกสามศูนย์เลขเล่า
จ้า สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีอีหลาเด้อครับผมอันนี้บรรยากาศใต้หานพี่น้องใต้เวทีตอนนี้นะครับผมมีพี่ๆน้องๆแดนเซอร์เรานะครับผมกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้องนี่นี่นี่แหละครับผมแต่งหน้าแต่งตากับกินข้าวกินหยังปังๆจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมอยากเห็นอาอีหลาน้อยอยู่หน้างานเดี๋ยวบาเบิร์ดพายางไปเด้อพี่น้องจะข้าวหนึ่งครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศหลังหานเนาะพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมว่าเสือบัตรจองตั๋วเด้อวันนี้มี stream live กลุ่มปิด อี พี เก้านะครับผม live stream สองวันบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี่ครับผมเนี่ยน้องยูเลียน้องยูเลียกำลังกินข้าวนะครับผมน้องเรียกกำลังกินข้าวอยู่พี่น้องพี่ไอล่ะคะอยากเห็นไอเขตหือยากเห็นพี่เขตพี่เขตกำลังเข้ามาครับผมทีมพระเอกนี่ครับผมน้องๆในเสือเขากำลังแต่งหน้าแต่งตานะครับผมอืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อพี่เขตกำลังเข้ามานะครับผมปีหน้าหนูขอให้ตัวเองไปอยู่ในวงนี้สาธุโอ้สาธุครับผมสวัสดีจ้าเสียงหกปังๆขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมแววอยู่ไหมครับตอนนี้เดี๋ยวบักหลายังบักหลาบ้อนเห็นนั่นเขาเอิ้นว่ายังก่อนพี่น้องเต้นร่วมศิลปินพี่น้องเดี๋ยวเดินดูแป๊บหนึ่งนะครับผมเต้นร่วมศิลปินอยู่ไหนเนาะแต่ว่าวันนี้ดีมากเลยนะครับผมบริเวณหลังงานเขาพี่น้องห้องน้ำทรายลายได้พี่น้องพุ่นนะห้องน้ำเต็มเลยนะครับผมอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากเลยพี่น้องคู่กับหมอลำนะครับผมด้านหลังนี่สิเป็นในส่วนของเต็นท์ศิลปเอ้าบ่มีพี่น้องแสดงว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ตั้งเต็นท์ร่วมของศิลปินพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าพื้นที่ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวยังเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดปังๆเด้อลูกขอบพระคุณนะครับผมรอน้องอายในกลุ่มแล้วค่ะอยากเห็นน้องอายจ้าครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้องอายเด้อครับผมอีหลาอยู่หน้างานครับผมอันนี้เป็นรถบ้านบอสนุนะครับ